กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นช่องจารย์เหน่ง Channel นะฮะ คลิปนี้นะครับน่าจะมีการอัปเดตอะไรเป็นเป็นเวอร์ชั่นใหม่อันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้จะมาอ่ารีวิวอ่า Euro Truck Simulator สอง เวอร์ชันอ่า อะไรนะ West Belgium นะครับผม นี่ครับผม เวอร์ชันนี้รหัสเวอร์ชันก็คือน่าจะเป็นอ่า หนึ่งจุดสี่แปด จุดห้าจุดเจ็ดสอง เอส นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามี มีอะไรใหม่ๆมาเพิ่มเติมหรือเปล่า ไปชมกันดูกันเลยครับผม เอาตัวนี้แหละ อ่าแสดงว่าน่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมก็เลย ให้เราหาที่จุดอ่า หาจุดที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะ หาจุดอ่า อ่าอะไรนะ จะให้รถของให้รถของเรานี่ไปตั้งอยู่ที่เมืองไหนนะครับผม อ่าน่าจะมีเพิ่มประเทศด้วยนะครับผม มีประเทศอ่า คอสเทีย บอสเนีย น่าจะมีประเทศอ่าแปดประเทศมั้งครับนี่ นี่ครับนี่ครับ มาแล้วมาแล้ว ผมจะเอาเมืองใกล้ๆดีกว่านะครับผมนี่ เอาตัวนี้แล้วกัน เออ อ่าตอนนี้ผมก็อยู่ในเขตประเทศแล้วนะครับผม โอ้นี่ครับนี่ครับผม สิ่งที่เพิ่มมาก็คือน่าจะเปิดแมปนะครับผม นี่ครับผม เวสเวลเกนนี่มาแล้วครับผมนี่แสดงว่า เขาเปิดแมปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ามีประเทศต่างๆนะครับผมเพราะว่าน่าน่าจะมีสัก น่าจะมีประมาณแปดประเทศนะครับผม แต่ประเทศสองส่วนล่างเนี่ยเขายังไม่อัปเดตนะครับผมเขาเลยบอกว่าอัปเดตแค่แปดประเทศก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เมืองไหนเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ที่ ก็คือผมเลือกจุดเริ่มต้นนะครับผมผมจะอยู่ที่นี่นะครับผมอ่า น่าจะเป็นอ่า เมืองอ่า เมืองอะไรวะ เมืองเบลแกรนอ๋อเมืองเบลแกรนนะครับเมืองเบล เมืองเบลกราดีนะครับผม อ่านถือหรือเปล่าเฉยๆอ่ะ นี่ครับ มาแล้วมาแล้วครับผม เออ นี่แหละครับเวอร์ชันใหม่มาแล้วครับผมตอนนี้จะเป็น หนึ่งจุดสิบแปดจุดห้า นะครับ ตอนนี้อยู่ อยู่ที่ประเทศอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นประเทศนะฮะ อยู่ประเทศไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวดูนี่ก่อนครับ อ๋อ อ๋อประเทศเซอร์เบียอ๋ออยู่ประเทศเซอร์เบียนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ประเทศเซอร์เบียนะครับผม อ่า อยู่ประเทศเซอร์เบียเนาะ
มีเงินเยียวยาให้กับแรงงานไทย
น่าจะมีประเทศใหม่นะครับผมน่าจะมีแปดประเทศนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็แค่รีวิวอ่า ตอนเปิดตัวก่อนนะครับ <laughs> เออบรรยากาศมันก็สวยจริงๆนะครับเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอผมขอแค่พรีวิวอย่างเดียวก็พอครับผมไม่ได้ออกเดินทางไปส่งของที่ไหนมาไหนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องจารย์เหน่ง Channel นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ